สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมครับ ติดตามข่าวสารทาง โซเชียลทั้งหลาย ผมสรุปที่อยากจะมาเสนอ ท่านผู้ชมในวันนี้คือ ถ้าไม่มีสวสมาชิกวุฒิสภา ร่างญัตติ สิบสาม ญัตติที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญผ่านรัฐสภาอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่มีสวร่างรัฐธรรมนูญผ่านรัฐสภา ต้นเหตุแห่งจระเข้ขวางคอดังที่ผมพูดเมื่อวาน ก็คือกาฝากทางการเมืองไส้ติ่งทางการเมืองคือสมาชิกวุฒิสภา เป็นตัวขวางลำไม่ให้มีการพัฒนา เปลี่ยนแปลงในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญซากเดนของเผด็จการ ที่คสช.สั่งให้ มีชัยฤชุพันธ์เท่าไดโนเสาร์เต่าล้านปีล้าหลัง มาร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญทำให้ประเทศชาติถอยหลังเข้าคลอง พบจับได้คาหนังคาเขาว่าสวนี่แหละเป็นตัวขวาง สิบสามร่างผ่านเพียงร่างเดียว ร่างเดียวก็คือร่างของพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีที่ไปที่มาเลยครับอยู่ๆก็มารับบอกว่าไม่มีใครมาสั่งสวได้ที่ไหนได้ครับ ลงคะแนนกันแทบจะเหมือนกันเดะเลยครับแทบจะเหมือนกันเดะนี่เป็นสวกาฝากเป็น ไส้ติ่งกำลังอักเสบแล้วอักเสบเล่าทำให้พี่น้องประชาชนฝากความหวังไว้กับรัฐสภาที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่าผ่านวาระที่หนึ่งไปเรื่องบัตรสองใบเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนและพรรคไปพร้อมๆกันไม่ทราบว่าเมื่อตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาแล้วในวาระสองวาระสามจะเล่นปาหีคว่ำอีกหรือเปล่าหักหลังพี่น้องประชาชนอีกหรือไม่ ผมคิดว่าการที่กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ผ่านพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคแกนนำของการจัดตั้งรัฐบาลรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชารับผิดชอบอะไรครับ แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกใช่ไหม ไม่มีทางประยุทธ์ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของรัฐสภาไม่เกี่ยวกับผม ทั้งๆที่เป็นนโยบายของรัฐบาลแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ยังอยู่เฉยยังไม่ชูสองนิ้ว vaccination victory ไปล้อเล่นหัวเราะกับความเป็นความตายในโควิด สิบเก้า อยู่ ผู้นำอย่างนี้ครับมันเกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละสวนี่แหละครับคือต้นเหตุครับถ้าเราไม่ร่วมไม้ร่วมมือขับไล่เอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกวันนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีการชุมนุมกันมากมายการชุมนุมจะมีมากขึ้นครับอย่าเอาโควิด สิบเก้า มาสกัดกั้นเพราะเขาใส่แมสป้องกันอย่างดีสิ่งสำคัญคือเอาโควิด โคประยุทธ์ออกไปอย่ามาแบกประเทศชาติยิ่งแบกยิ่งถอยหลังสวกาฝากทั้งหลายโปรดจำใส่ใจเขาสลักชื่อของท่านบนหนังสุนัขหรือหนังหมาไว้เรียบร้อยแล้วตัวท่านคือตัวถ่วงในการพัฒนาพัฒนารัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยผมย้ำถ้าไม่มีสว สิบสามร่างผ่านรัฐสภาเพราะว่าเสียงเกินครึ่งทุกๆญัตติเลยนี่แหละคือต้นเหตุแห่งการขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตยกาฝากทางการเมืองไส้ติ่งทางการเมืองไม่มีประโยชน์ใดๆ ต่อการพัฒนาทางการเมืองมีแต่ตัวฉุดรั้งประเทศชาติให้ถอยหลังลงคลองครับผมย้ำเจตนารมณ์ของผมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ